Racespec เรามีล้อที่จะสต็อกให้เพื่อนๆได้มาเยี่ยมชมแล้วก็จับจองกันได้เลย ตัวนี้อลังการงานสร้างเป็นลายที่ขายไปหลายชุดแล้วสำหรับร้านเรา HCA 192S สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดรีม Racespec นะครับวันนี้อยู่กับผมในช่วงพี่ดรีมขายของนะครับ วันนี้ผมจะมาขายของอีกแล้วครับท่านล้อเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับกับล้อที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสนิยมอยู่ในตอนนี้ Racespec จัดจะหนักทุยทุย เพราะว่า Racespec จัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆนั่นเอง เพราะว่าล้อปกติตัวนี้นะครับต้องเป็นล้อที่เราต้องมาสั่ง custom สั่งตัดแล้วก็รอของ แต่ว่า Racespec เรามีล้อที่จะสต็อกให้เพื่อนๆได้มาเยี่ยมชมแล้วก็จับจองกันได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอของ 45-60 วัน หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้สเปคที่เป๊ะๆกับรถเพื่อนๆเลย ก็สามารถสั่งตัดได้ตามสเปค แต่ว่าเพื่อนๆจะได้เห็นมิติของตัวจริง ว่าล้อตัวจริงอ่ะหน้าตามันเป็นแบบไหน คลิปนี้เราจะพามาชมล้ออีก 7 ชุดที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆสำหรับล้อแท้ BC Forged นะครับล้อ BC Forged เป็นล้อ Forged แท้เกรด 6011 ที่เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในบ้านเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจล้อ BC Forged ก็เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกัน เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับ วันนี้พี่ดรีมขายของแน่นอนครับ ไปชมกันครับ ล้อชุดแรกนะครับเป็นล้อเนี่ยต้องดูโพยนิดนึงเพราะว่ารหัสของเจ้า BC เนี่ยมันเยอะมาก ผมก็ยังจำไม่ได้เลยทุกวันนี้เพราะว่ารหัสมันเยอะจัดล้อเนี่ยมันมีเกือบ100ลายนะครับเพราะนั้นขออนุญาตโอเคลายแรกที่มาดูตัวนี้รุ่น HT02 นะครับเป็นล้อ 2 ชิ้นนะครับเป็นลักษณะก้าน Y ล้อของเขาเนี่ยจะมีความยกของก้านเล็กน้อยนะครับสำหรับล้อหน้าล้อตัวนี้เป็นสี matte black ขอบเป็น gloss black ก็คือก้านดำด้านขอบดำเงานั่นเองทำให้มีความสปอร์ตแล้วมีลูกเล่นที่ให้รู้ว่าเฮ้ยล้อมันเป็น2ชิ้นนะมันไม่ได้เป็นล้อชิ้นเดียว แต่ว่าซ่อนหมุดไว้เพราะว่าล้อจะได้อารมณ์ที่มันสปอร์ตจัดเต็มนะครับได้ความดุดันแบบเต็มๆล้อตัวนี้สเปคหน้า8ครึ่งหลัง9ครึ่งใครที่สนใจล้อตัวนี้ก็สามารถใส่กับ Mercedes-Benz ได้หลายๆรุ่น แล้วก็ตัว BMW ได้หลายๆรุ่นเช่นเดียวกันที่เป็นตระกูล G นะครับ G20 G30 ใส่ได้นะครับตัวนี้ลายที่2ตัวนี้มีเจ้าของแล้วดูโพยก่อน <laughs> โอเค ลายที่2ลูกค้าสั่งมาใส่เอาผาดเวลไฟตัวนี้เป็นลาย HC053 นะครับสีเนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ย mix เองเลย เพราะว่าไม่อยากได้สีซ้ำใคร ก้านเป็น brush bronze นะครับ ขอบเป็น dark brush นะครับ ก้าน brush bronze เนี่ยจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับล้อมันจะออกเป็นสีน้ำตาล ขอบเนี่ยจริงๆดูในภาพในคลิปวิดีโออาจจะดูเหมือนดำเงาหรือเปล่า แต่จริงๆเนี่ยมันมีความอ่อนกว่าดำเงานิดนึง มันจะเป็นการ brushing ของขอบเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงแลกเกอร์ที่เป็นสีดำสนิทนะครับ มันก็จะมีความเข้มกว่า brush bronze นะฮะล้อตัวนี้เนี่ยสวยงามนะครับใส่กับเอาผาดเวลไฟได้ผมว่าค่อนข้างจะลงตัวแน่นอนเดี๋ยวลูกค้ามาใส่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวทำคลิปให้ชมกันนะจ๊ะสำหรับล้อตัวนี้เป็นสเปค8ครึ่งทั้งหน้าและหลัง ลายต่อไปตัวนี้อลังการงานสร้างเป็นลายที่ขายไปหลายชุดแล้วสำหรับร้านเรา HCA 192S นะครับ HCA 192S เนี่ยมันเป็นล้อที่มันสวยมากๆ เป็นล้อลักษณะก้าน Y แล้วก็มีความร่วมสมัยเพราะก้านมันจะเป็นการทับซ้อนกันนะครับสวยงามนะครับตัวนี้สีก้านสีดำขอบสีดำเงานะครับก้านดำด้านขอบดำเงาหมุดเป็นหมุดดำนะครับล้อขนาด 21 นิ้วนะครับ สเปคก็จำไม่ค่อยได้ชัวร์ๆหน้า 10 หลัง 11 โอ้โห นะครับ บอกเลยว่าล้อหลังเนี่ยโคตรจะแอนมาก ใส่กับ X5 ออกมาเนี่ยผมบอกเลยว่าหล่อสุดๆ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเตรียมรับชมได้เลย ชุดนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะฮะ ชุดต่อไปชุดนี้นะครับ ก็มีเจ้าของอีกเช่นเดียวกันสำหรับลาย
A few moments later.
มันชื่อลายว่า HCA 161S คือจะเป็นล้อลักษณะห้าก้านคู่หล่อบอกเลยว่าหล่อ ตอนแรกไม่มีเจ้าของจะมาสต็อกนะครับ พอเราผลิตเสร็จปุ๊บ เราได้รูปจากทาง BC ที่โรงงานเนี่ย เราก็จะโพสต์ก่อนมาโพสต์เสร็จปุ๊บลูกค้าแคปหน้าจอส่งมาให้ว่าเฮ้ยชอบลายนี้นะฮะใส่ซีโรโคได้ไหม ใส่ได้สิครับผม จัดไปมัดจำมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอชมความลงตัวได้เลย โอเค หลังจากที่ดูล้อที่มัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูล้อที่ยังไม่มีเจ้าของกันดีกว่า ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้นะอยู่ในช่วงวันที่ 20 กว่าๆของเดือนตุลาคม ใครที่ชมคลิปผมเนี่ยในช่วงนี้อาจจะยังทันอยู่ เพราะนั้นใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอยากจะหาร้านดีๆ ไว้สั่งตัดล้อตามสเปคอย่าง BC เนี่ยก็แวะเข้ามาคุยกัน เพราะว่าอย่างที่นี่นะครับ เวลาลูกค้ามาเนี่ยเรื่องสเปคเนี่ยเราลงลึกในรายละเอียดให้ ไม่ว่าจะเป็นมิติก้านไม่ว่าจะเป็นออฟเซ็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ยางนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาเพื่อนๆก่อนที่จะสั่งผลิตล้อ แล้วก็จัดสเปคให้เพื่อนๆให้เหมาะที่สุดสำหรับรถคุณแล้วกัน ใครที่มั่นใจร้านเราก็แวะเข้ามาคุยกัน โอเค ตัวนี้เป็นรุ่น HCA 192S ตัวนี้เป็นขอบ 19 นะครับ ตัวนี้สั่งมาสต็อกนะครับ ใส่กับเบนซ์ BM ได้ สเปคเป็น502ถึง504นะครับ Accord Camry จริงๆก็ใส่ได้นะครับสำหรับตัวนี้ ก้านเป็นดำด้าน ขอบเป็น brushed bronze นะครับ จะมีลูกเล่นที่ทำให้ดูว่าเฮ้ยเป็นล้อ 2 ชิ้นหมุดเป็นหมุดดำนะครับ มาดูอีกหนึ่งลายนะครับ ลายที่ได้รับความนิยมมาก ๆ แล้วผมก็สต็อกเป็น 19 นิ้วสำหรับ HCA 162H คาดว่าล้อลายนี้อยู่ไม่นานแน่นอน เพราะว่าตัวจริงมันหล่อมาก ตัวนี้เป็นก้านดำด้าน ขอบดำเงาหมุดไทเทเนียมนะฮะหมุดมันอาจจะดูเหมือนสีน้ำเงินจริงๆมันเป็นไทเทเนียมนะครับท่านผู้ชม ส่วนชุดสุดท้ายนะครับ นี่ตัวนี้เป็น Forged Monoblock นะครับ EH 182นะครับ ใครที่อยากได้ล้อ Forged ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับ ก็ต้องเป็น Forged Monoblock ตัวนี้เราสั่งมาสต็อก ก้านเป็นสี brush bronze นะครับ มันจะสีออกแบบอมน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ แล้วก็มีลักษณะการ brushing เป็นลักษณะเฉพาะตัวของล้อ Forged นะครับ บอกเลยว่าโคตรสวยแล้วก็เบามาก ใครอยากได้ล้อ Forged 1 ชิ้นที่มีbalance ล้อดีๆ ก็ตัวนี้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับขอบ 19 BC 1 ชิ้นเนี่ยราคาอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับขอบ 2 ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นพร้อมล้อยางเรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้ หรือจะผ่อนบัตร 0%ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ คลิปหน้าจะพาไปขายของอะไรอีก ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับ ช่วงพี่ดรีมขายของวันนี้ก็ลาไปก่อน ใครสนใจล้อ BC Forged ก็รีบทักมานะครับ ช้าหมดอดนะจ๊ะ คิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ ขอบคุณครับ